สำหรับคนที่กำลังจะต้องยุติความสัมพันธ์กับคนรัก และไม่แน่ใจว่าควรต้องไปต่อยังไงดีกับชีวิต ลองฟังวิดีโอนี้อาจจะช่วยได้นะครับ เรื่องมีอยู่ว่าขณะที่คุณเดวิด ก๊อกกิ้นส์ นักพูดนักสร้างแรงบันดาลใจ นักวิ่งระยะไกล แล้วก็ผู้เป็นอดีตทหารหน่วยซีลของสหรัฐด้วยเนี่ย คนคนนี้นะครับได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ทั้งร่างกายและจิตใจเลยก็ว่าได้ ขณะที่วันหนึ่งคุณเดวิดกำลังบรรยายอยู่นะครับ เราก็เปิดโอกาสให้ผู้เข้าฟังเนี่ยได้ซักถาม ก็มีผู้ชายอายุประมาณ สามสิบ ท่านหนึ่งนะครับทำหน้าเศร้าเสียงเศร้ามาเลย เขาก็มาขอคำปรึกษาว่าเขาทำใจไม่ได้ที่ภรรยาของเขาเนี่ยกำลังจะขอหย่า ซึ่งเธอเนี่ยเป็นฝ่ายพูดขอหย่าก่อน เนื่องจากเธออยากจะไปมีชีวิตใหม่ที่แตกต่างจากที่เป็นอยู่ แล้วก็ดูเหมือนว่าทั้งตัวเขาแล้วก็เธอเนี่ยจะไม่สามารถประคับประคองความสัมพันธ์นี้ต่อไปได้อีกแล้ว คุณเดวิดก็เลยถามว่าภรรยาของคุณเนี่ยยื่นคำขาดเลยหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่าใช่ ภรรยาเขายื่นคำขาดมาเลย และมันก็ทำให้เขารู้สึกแย่มาก แล้วมันก็ส่งผลไปถึงความมั่นใจในตัวเองของเขาด้วย คุณเดวิดถามต่อว่าคุณเป็นสามีที่ดีหรือเปล่า คุณดูแลภรรยาของคุณดีใช่ไหม ผู้ชายคนนั้นตอบว่าผมดูแลเธอดี และผมสามารถทำได้ดีมากกว่านี้ด้วยซ้ำ คุณเดวิดเขาก็เลยตอบกลับว่า ถ้าอย่างนั้นผมจะพูดตรงๆแล้วนะ ช่างหัวมัน ผมไม่ได้ตั้งใจจะพูดให้มันไม่ดีนะ แต่ตอนนี้ชัดเจนเลยว่าเธอไม่ต้องการคุณอีกแล้ว คุณก็รู้ ผมรู้ว่ามันเป็นความจริงที่รับได้ยากนะ แล้วก็บอกได้เลยว่าการที่คุณเจอสิ่งแบบนี้เข้าไปเนี่ย มันโคตรเจ็บ คนที่เจอแบบนี้บางคนก็กินอะไรไม่ลง บางคนเนี่ยถึงขั้นข่มตานอนไม่ได้เลยด้วยซ้ำ แต่ขณะที่เราเศร้า คนอื่นเขาออกไปใช้ชีวิตกันได้ตามปกติ ซึ่งนั่นรวมถึงเมียคุณด้วย เธอก็ยังคงโอเค ดังนั้นคำตอบง่ายๆเลยก็คือ ตอนคุณกลับออกไปจากที่นี่นะ ผมจะไม่บอกให้คุณกลับไปพยายามทำแบบเดิมๆ เผื่อมันจะมีอะไรดีขึ้น แต่ผมอยากให้คุณหยุดความรู้สึกที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ มันมีหลายๆอย่างที่ทุกคนต้องเผชิญในชีวิต และความรู้สึกที่คุณมีอยู่ตอนนี้ จะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้คุณเจ็บปวด แต่มันเป็นความเจ็บปวดเพื่อให้คุณก้าวไปข้างหน้าต่อได้ เรื่องนี้มันจะต่างออกไปเลย ถ้าภรรยาคุณยังรักคุณอยู่ มันจะยังมีทางไปต่อได้ แต่สิ่งที่เราเจอตอนนี้คือเธอต้องการหย่ากับคุณ ดังนั้นสำหรับเธอเนี่ย เรื่องของคุณมันจบไปแล้ว ถ้างั้นก็ช่างหัวมัน กัดฟันและก้าวต่อไป เอาจริงๆนะ มันไม่มีคำตอบอื่นอีกแล้ว ผมดูแล้วผมรู้เลย คุณเป็นผู้ชายที่ดีคนหนึ่งนะ คุณมีดีพอ คุณอย่าลืมว่าคุณมีชีวิตที่ดี ถึงบางทีคนเรามันจะต้องเจ็บปวดบ้างก็เถอะ ดังนั้นคืนนี้ไปจัดการเลย บอกไปเลยว่าผมจะหย่าให้ เสร็จเรื่องแล้วก็ทางใครทางมัน คนเรายังมีโอกาสได้พบเจอกับผู้คนมากมาย ไม่ใช่ว่าจะได้เจอผู้หญิงแค่คนเดียวในชีวิตซะเมื่อไหร่ การลาจากที่ไม่พึงประสงค์เป็นแค่บททดสอบในชีวิต ถ้าคุณผ่านพ้นมันไปได้ คุณจะแข็งแกร่งขึ้น จงมีศรัทธาในตัวเอง